จากการเล่นไป 7 เกมเท่ากันครับ ทัศนะวิเคราะห์บอลคู่นี้เจ้านายจัดการกั้นโจทย์มาให้เอซีมิลานต้องจัดการน้องใหม่ปิซ่าให้ได้ 2 ประตูขึ้นไปนะครับออกมาแบบนี้สรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลวันพฤหัสที่ 23 ตุลาคมเมื่อคืนนี้ผลงานใครเป็นยังไงกันบ้างนะครับสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 ครับ Go Ahead Eagle พบกับแอสตันวิลล่าทางเราจัดให้ร่วมทางไปกับแอสตันวิลล่าจบออกมาที่ความพ่ายแพ้ของแอสตันวิลล่าครับแบบหักปากกาเซียนไป2-1ทั้งที่ขึ้นนำไปก่อนตั้งแต่ต้นเกมนะครับจบออกมาแบบนี้ก็เซ็งกันไป ตามระเบียบครับคู่นี้พลาดไปครับสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่2ครับราซิ่งเกงพบกับเรอัลเบติสทางเราจัดให้ไปกับเบติสผู้มาเยือนนะครับจบออกมาที่ผลเสมอกันไปแบบเหงาๆ0-0จบแบบนี้ก็โดนหั่นไป 50% นะครับเบติสชนะไม่ได้คู่นี้น่าเสียดายครับสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3ครับโอลิมปิกลียงพบกับ FC บาเซลนะครับทางเราจัดให้ไปกับโอลิมปิกลียงเจ้าถิ่นในเกมนี้นะครับจบออกมาที่ชัยชนะของโอลิมปิกลียงครับชนะไปได้2-0ครับออกมาแบบนี้ก็ตรงเป้าเข้าวินกันไปครับต้องขอบคุณโอลิมปิกลียงด้วยนะครับสรุปผลทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่4ครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์ครับพบกับ FC ปอร์โตนะครับทางเรากั้นใจขึ้นรถเข้าสวนรองไปกับผู้มาเยือนอย่าง FC ปอร์โตครับจบออกมาปรากฏว่า FC ปอร์โตครับพ่ายแพ้เป็นเกมแรกในซีซั่นนี้นะครับแพ้ไป2-0นะครับจบออกมาแบบนี้ก็ไม่ตรงเป้าและก็ไม่เข้าวินด้วยนะครับคู่นี้ FC ปอร์โตไม่มาตามนัดครับ จบไปกับค่ำคืนแห่งยูโรปาลีกเมื่อคืนนี้นะครับใครวืดใครมาวินตามคู่ไหนหรือส่วนคู่ไหนไปก็คอมเมนต์มาคุยมาบทให้ฟังกันบ้างนะครับยินดีรับฟังทุกท่านเสมอครับวันนี้ยังมีให้แก้ตัวกันอีกสู้ๆไปด้วยกันครับ สวัสดีครับสวัสดีประชาชนคนชอบลุ้นผู้ว่าวุ่นใจว่าวันนี้บอลคู่ไหนน่าสนใจบอลคู่ไหนน่าติดตามบ้างทางเรา beer kaiser ทีเด็ดวิเคราะห์บอลช่วยแนะนำแนวทางให้กับทุกท่านไว้ใช้เพื่อประกอบการตัดสินใจในค่ำคืนนี้ได้นะครับก่อนรับฟังทีเด็ดวิเคราะห์บอลจากเราฝากเพื่อนๆทุกท่านกดไลค์กดแชร์สั่นกระดิ่งปิ๊งๆติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตวิเคราะห์บอลเด็ดๆตัวเต็งตัวเน้นจากเราในทุกๆวันนะครับและหากท่านใดสนใจช่องทางการลุ้นชมเชียร์ฟุตบอลแบบที่เดียวครบจบทุกลีกปลอดภัยมั่นคงและสัจใจดีมีทีเด็ดจากกูรูผู้เชี่ยวชาญคัดมาให้ทุกท่านแบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายได้ในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยเขาคอย support สมาชิกตลอดเส้นทางการเชียร์นะครับสนใจแตะขอบฟ้าไปด้วยกันกับเราแค่เพียง add ไลน์มาที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะฮะหรือหมุดในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้ครับใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันศุกร์ที่ 24 ตุลาคม 2568 นะครับคัดจัดมาให้มีดังนี้ครับทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 1 แวร์เดอร์เบเมนพบกับยูนิโอนเบอร์ลิน ตี 1:30 น.ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 2 ครับเอซีมิลานพบกับปิซ่า ตี 1:45 น.ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่ 3 ลีดส์ยูไนเต็ดพบกับเวสต์แฮม ตี 2 ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่4เรอัลโซเซดัดพบกับเซบีย่าตี 2ครับวันศุกร์สนุกไปกับบอล4คู่4ลีกชั้นนำที่เราคัดจัดมาให้ลุ้นไปด้วยกันในค่ำคืนนี้กับเราพร้อมแล้วไปเริ่มไปลุยกันเลยนะครับทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่1รายการบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับแวร์เดอร์เบเมนเปิดรังต้อนรับผู้มาเยือนอย่างยูนิโอนเบอร์ลินนะครับเบรเมนเจ้าถิ่นในเกมนี้มีอยู่8คะแนนจาก7เกมที่ลงสนามไปแล้วอยู่อันดับที่12ครับส่วนยูนิโอนเบอร์ลินนะครับมี10แต้มจาก7เกมเช่นกันครับอยู่ในอันดับที่19ของตารางคะแนนครับ Head to Head 5 เกมล่าสุดพบกันแบ่งกันแพ้แบ่งกันชนะไปคนละ2หนและผลเสมอกันอีก1เกมครับทัศนวิเคราะห์บอลคู่นี้จากคุณพี่ชี้ชัดจัดโจทย์มาที่เบรเมนดีกว่าไม่มากครับครึ่งตัวที่ช่อง 0.5 ครับออกมาแบบนี้ก็เข้าใจได้ดีครับเพราะเบรเมนได้เปรียบด้วยการเล่นในรังตัวเองแบบนี้ก็ต้องได้เปรียบเล็กน้อยเป็นธรรมดาครับถึงแม้ว่าฟอร์มโดยรวมก็แสนจะธรรมดานะครับมีแพ้มีชนะมีเสมอปะปนผสมปนเปกันไปนะครับไม่ค่อยคงเส้นคงวามากนักจะว่าไปแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับฟอร์มของยูนิโอนเบอร์ลินสักเท่าไหร่นะครับเกรดบอลก็ดูอยู่ในระดับชั้นเดียวกันครับแต่จะว่าไปฟอร์มโดยรวมของผู้มาเยือนยูนิโอนเบอร์ลินดูดีกว่าด้วยซ้ำนะครับชนะมา2เกมติดๆนะครับกำลังใจน่าจะดีนะครับสิ่งนี้แหละครับจะช่วยให้ยูนิโอนเบอร์ลินไม่แพ้ในเกมเยือนเกมนี้ครับคู่นี้จัดไปกับยูนิโอนเบอร์ลินผู้มาเยือนนะครับจะยันแวร์เดอร์เบเมนที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากมายนักได้ในเกมนี้น่าจะต้านไหวครับ ทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่2ครับเป็นศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างปีศาจแดงดำเอซีมิลานนะครับเปิดซานซิโร่พบผู้มาเยือนอย่างปิซ่าครับ มิลานครับมีอยู่16คะแนนครับจากการลงสนามไปแล้ว7เกมครับตอนนี้อยู่เป็นจ่าฝูงอันดับที่1นะครับส่วนปิซ่าผู้มาเยือนอยู่อันดับสุดท้ายมีแค่3คะแนนนะครับจากการเล่นไป7เกมเท่ากันครับ ทัศนะวิเคราะห์บอลคู่นี้เจ้านายจัดการกั้นโจทย์มาให้เอซีมิลานต้องจัดการน้องใหม่ปิซ่าให้ได้2ประตูขึ้นไปนะครับออกมาแบบนี้ก็ถูกต้องที่สุดนะครับเพราะเป็นการพบกันของจ่าฝูงกับอันดับบ๊วยของตารางนะครับเอซีมิลานฟอร์มดุดันดีเหลือเกินนะครับในซีซั่นนี้9เกมรวมทุกรายการที่ลงเล่นไปแล้วแพ้แค่เกมเดียวครับกับหลุดเสมอไปอีก1เกมนะครับที่เหลือ7เกมชนะได้ทั้งหมดนะครับฟอร์มสดจริงๆครับ ตรงกันข้ามกับปิซ่าที่อาการโคม่าเหลือเกินนะครับ7เกมในเซเรียอายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นนะครับมีแต่ผลเสมอกับแพ้เท่านั้นนะครับกดประตูคู่แข่งก็ไม่ค่อยได้ครับแถมเสียประตูง่ายๆอีกด้วยนะครับ ครบเซตความห่วยแตกแบบนี้ดูทรงแล้วเกมนี้ปิซ่าไม่น่ารอดกลับออกมาแบบสภาพปกติเป็นแน่แท้ครับคู่นี้ไม่คิดมากครับจัดไปใส่ไปกับ AC มิลานจะทำได้ทำถึงตามเป้าหมายที่ตกลงกันเอาไว้ได้ในเกมนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลในคู่ที่3ครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างยุงทองลีดส์ยูไนเต็ดครับพบกับขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับ ลีดส์มีอยู่8คะแนนจาก8เกมครับอยู่ในอันดับที่16ส่วนเวสต์แฮมครับมีแค่4แต้มจาก8เกมอยู่ในอันดับที่19ครับเป็นรองบ๊วยนะครับ Head to Head 5 ครั้งล่าสุดที่พบกันลีดชนะได้1เกมและเวสต์แฮมชนะไป3หนและผลเสมอกันอีก1ครั้งครับทัศนวิเคราะห์บอลคู่นี้จากคุณทันกั้นโจทย์มาที่เจ้าบ้านดีกว่าผู้มาเยือนพอประมาณครับครึ่งท่อนค่อนไปทางเต็มใบที่ช่อง 0.5/1 นะครับออกมาแบบนี้ก็ต้องบอกเลยว่าเหมาะสมดีครับสำหรับคู่นี้ครับเพราะลีดส์เองครับอาจจะไม่ได้มีผลงานที่ดีงามอะไรมากมายนักนะครับออกไปทางฟอร์มแย่เสียด้วยซ้ำนะฮะ5เกมหลังสุดเก็บได้แค่4คะแนนเท่านั้นครับแต่ก็ยังดูดีกว่าเวสต์แฮมครับที่5เกมหลังสุดเก็บได้แค่คะแนนเดียวครับอาการน่าเป็นห่วงจริงๆเลยนะครับสำหรับเวสต์แฮมเปลี่ยนโค้ชแล้วก็ยังไม่ได้ดีขึ้นครับดูทรงแล้วเกมนี้ได้กลับออกไปแบบไร้แต้มอีกเช่นเคยครับแม้ว่าลีดส์จะไม่ได้เก่งกาจอะไรมากมายครับแต่เวสต์แฮมฟอร์มดูไม่ได้เลยนะครับร่วมทางไปด้วยไม่ไหวจริงๆครับคู่นี้จึงขอวัดใจไปกับลีดส์สบายใจกว่าจะอาศัยเสียงเชียร์ของบรรดา FC ในถิ่นตัวเองครับเก็บ3คะแนนจากเวสต์แฮมที่ฟอร์มห่วยแตกได้ในเกมนี้ครับ ทีเด็ดวิเคราะห์บอลในคู่ที่4ครับลาลีกาสเปนคู่ระหว่างเรอัลโซเซดัดเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบียาครับโซเซดัดครับมีอยู่6คะแนนจาก7เกมครับอยู่ในอันดับที่18ครับส่วนเซบียามี13แต้มจาก9เกมครับเช่นกันนะฮะอยู่ในอันดับที่9ครับ อยู่ณเวลานี้นะฮะ Head to Head แข่งกัน5เกมล่าสุดโซเซดัดชนะไปได้3ครั้งเซบียาชนะได้2หนไร้ผลเสมอกันสลับคู่นี้นะครับทัศนวิเคราะห์ฟุตบอลคู่นี้เจ้าภาพจัดโจทย์จัดงานมาที่เรอัลโซเซดัดดีกว่าอยู่พอสมควรนะครับครึ่งท่อนค่อนไปทางเต็มใบที่ช่อง 0.5/1 นะครับออกมาแบบนี้ก็พอเข้าอกเข้าใจได้นะครับว่าผลงานโดยรวมแล้วโซซิดัดไม่ได้ดีไปกว่าเซบีย่ามากมายนักนะครับฟอร์มการเล่นก็ลุ่มๆดอนๆนะครับเสียด้วยซ้ำไปนะฮะมีความคล้ายคลึงกับฟอร์มการเล่นของเซบีย่าที่3วันดี4วันร้ายบทจะชนะก็เก่งขึ้นมาซะงั้นนะครับถึงคราจะแพ้ก็อ่อนแอไปซะดื้อๆครับ แยกกันคนละแบบแบบนี้คนเลือกก็ลำบากใจครับแต่ถ้าจะต้องเลือกก็ขอเลือกไปกับเจ้าบ้านเรอัลโซเซดัดน่าจะเข้าท่ามากกว่าด้วยเสียงเชียร์ของแฟนๆทีมเจ้าถิ่นจะเป็นส่วนช่วยให้เรอัลโซเซดัดที่กำลังน่าเป็นห่วงฟอร์มไม่ค่อยดีให้ขึ้นชนะได้เพื่อหนีออกจากโซนท้ายตารางคะแนนได้สำเร็จในเกมนี้ครับ ทบทวน4คู่วิเคราะห์บอลเด็ดที่ทางเราคัดจัดมาให้ไปในทิศทางใดกันบ้างนะครับคู่ที่1ขึ้นรถเข้าสวนรองไปกับยูนิโอนเบอร์ลินจะไม่แพ้กลับออกมาในเกมนี้ครับคู่ที่2ครับเอซีมิลานเหนือกว่าทุกกระบวนท่าครับแค่ปีซ่าอันดับบ๊วยไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ คู่ที่3ครับลีดส์ยูไนเต็ดเจอกับเวสต์แฮมที่ฟอร์มแย่สุดๆแบบนี้ไม่น่าพลาด3คะแนนจะทำได้ทันเวลาที่นัดหมายกันไว้ครับ คู่ที่4ครับเชียร์ไปกับเรอัลโซเซดัดเล่นในบ้านจะจัดการเซบีย่าได้ในท้ายที่สุดนะครับ จบไปกับทีเด็ดวิเคราะห์ฟุตบอลที่เราคัดจัดให้เพื่อเป็นแนวทางในวันนี้นะครับชอบคู่ไหนตรงใจกันก็จัดตามกันไปได้นะครับขัดคู่ไหนอยากจะสวนก็ไม่ว่ากันนะครับก่อนจากกันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใส่กระดิ่งปิ๊งๆเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงาน beer kaiser ทีเด็ดวิเคราะห์บอลขอขอบพระคุณทุกท่านมากมายมาณที่นี้นะครับสุดท้ายนี้ครับขอฝากช่องทางการลุ้นชมเชียร์แบบที่เดียวครบจบทุกลีกพร้อมทีเด็ดบอลเต็งมาแจกให้แตกกันหวานเจี๊ยบกระเป๋าตุงกันบ่อยๆการันตีความแม่นยำสูงจากกูรูในกลุ่มชมรมคนชอบคุยบอลหน้าปากซอยที่พี่เขาคอย support ให้กับทุกท่านในทุกๆค่ำคืนนะครับ สนใจเข้ากลุ่มรับทีเด็ดไปกับเรา แค่เพียง add ไลน์มาที่ @beerks นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับอย่าลืมนะครับหรือหมุด ในคอมเมนต์ที่เราปักไว้ให้ก็ได้นะครับใต้คลิปแล้วพบกันในกลุ่มครับ ลมหนาวก็เริ่มมาเยือนแล้วนะครับอย่าลืมห่มผ้าก่อนนอนกันด้วยนะครับเป็นห่วงเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านเสมอนะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีดูฟุตบอลให้สนุกวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ